เดินไปโรงเรียนละหมู่ก็มาเอ้ยอีไฝอีไฝอีขี้แมงวันอหย่างจังซี่นั่นนะ สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุผู้สุคนเด้อพบกับหนูช่อง PANY Channel คือเก่าเด้อจ้านี่ อันนี้ยามแลงแล้วตะเวนกำลังสิตกดินมื้อนี้มานั่งใกล้ๆหนอง อาจจะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดแฮงก่อนเก่าเด้อ มื้อนี้หนูก็ได้อันนี้ นี่ หมักนัดน้อย อันนี้หมักนัดน้อยอ่ะ ถุงหนึ่ง40,000 กีบ ตกเป็นเงินบาทหัน60 บาท แพงบ่หรือว่าพอดีกิน มีจักหน่วยปะ มี7หน่วย 7หน่วย 7หน่วย60 บาท บ่ได้กินหมักไม้เดิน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  ขออนุญาตใช้มือเลยจ้าเพราะหนูบ่ได้เอามีดเอาอีหยังมา อุ้ยน่าฮักบ่อุ้ยมันน่าฮักเว้ย หนูเลยบ่กล้ากิน เดี๋ยวหนูจะกินคำแรกก่อนเด้อว่ามันว่าเพิ่นอันเจ้าของร้านเพิ่นว่ารับประกันเลยว่าหวานหวานแฮงไอ้เอาหัวรับประกันถ้าบ่หวานนี่มาฆ่าไอ้ถิ่มรถว่าซั่นเบิ่งหนูสิกินก่อนคันบ่หวานหนูสิได้ไปนำฆ่าแล้วถิ่มก่อน <laughs> หวาน หวานอยู่ แสดงว่ากะหวาน หมากน้อยจริงๆเว้ย มักนัด อันนี้มักนัด อันทางฝั่งนั้นเอิ้นหยังวะ สับปะรด สับปะรดอยู่นี่เอิ้นว่าหมักนัดเด้อ <laughs> ภาษาลาว ภาษาไทยวันละคำ คือบ่แม่นหมักนัดเนาะ หวานดีเว้ย เฮากินเบิดอันนี้บ่เป็นหยังดอกเนาะ เพราะว่า คันอันใหญ่ก็จะว่า ถ้ากินอันน่ะ นี่ก็ อันนี้มันตามันบ่แม่นตามัน ถ้าตามันแม่นก็จะปาดออกแล้ว อันนี้มันหั้นนะสิคันคอ แต่อันนี้มันอันน้อยเป็นหยังเนาะ กินไปละ ขอวางไว้นี่ก่อน วันนี้หนูสิมาว่าอันนี้ให้ฟัง ก็คือไผก็อยากรู้ว่าขี้แมงวันหนูนี่ หนูไปเฮ็ดเอา แบบว่าไปจี้มันเอาเองบ่ หรือว่ามันเกิดมาธรรมชาติอิหยังจั่งซี้นะ แซ่บ หนูสิว่าสู่ฟังเด้อ เพราะว่ามีอ้ายว่า น้องปานี อันขี้แมงวันน้องนี่ มันคือมาซื่อคักซื่อแน่แท้ บ่ อันจี้เอาบ่ บ่เด้อทุกคน ขี้แมงวันหนูหั้นน่ะ มันมีมาแต่น้อยแล้ว ต่างแต่ว่า อุ๊ย หนูบ่อยากเอารูปตอนยังน้อยให้เบิ่งไว้ <laughs> หนูย้านพวกพี่สิตื่นว่า อ้าย มึงใหญ่มาได้จั่งใด มึงเป็นตาใหญ่แล้ว <laughs> ถ้าหนูเอารูปตอนยังน้อยให้เบิ่งแล้ว พวกพี่ต้องแบบว่า โอ้ ไปทำมาอะไร ไปทำอะไรมาเนี่ย สิว่าอีหลีใด ทุกคนต้องตื่นแน่นอน รูปตอนยังน้อยหนูนั่น อิหยังเกาะ อันตอนยังน้อยหั้นขี้แมงวันหั้นน่ะ มันมีอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้เม็ดใหญ่แบบนี้ มันก็มีแบบว่า แล้วมันก็บ่ได้เป็นดุนๆ ออกมาแบบนี้หั้นนะ แล้วบัดนี้อัน เรื่องของเรื่องที่ว่ามันใหญ่แบบนี้หั้น หนูหั้นนะ ด้วยความที่ว่าเฮาเด็กน้อยเนาะ เออ เฮาเด็กน้อยแล้วเฮาก็บ่ฮู้อิหยังหั้นแหละ เลยแบบว่า ไปโรงเรียนอิหยังหมู่ก็มักหยอกหั้นนะ ส่วนตอนนั้นตอนยังน้อยเด้อ ไปโรงเรียนแล้วหมู่ก็มักหยอก เอ้ย อีไฝ อีไฝ อีขี้แมงวัน อิหยังจั่งซี้นั่นนะ เออ ด้วยความที่ ในความที่เฮายังน้อยอยู่ อู้ เสียงยนต์ เสียงยนต์ <laughs> ได้ยินบ่ ด้วยความที่เฮายังน้อย เฮาก็คิดแต่ว่า เออ เฮาอาย เฮาอิหยังซื่อๆ ล่ะ แบบมีความคิดอยากไปฆ่าออกแม่นบ่ แต่บ่กล้าบอกพ่อบอกแม่ อันนี้บ่กล้าบอกพ่อบอกแม่ละ อันพอดีอันผู้เฒ่าผู้แก่แบบแถวบ้านเพิ่นว่า โอ้ย ฆ่าขี้แมงวันนี่มันบ่ได้ยากดอก เพิ่นว่า ให้เอาเข็มเจาะ เอาเข็มเจาะให้มันเป็นรู แล้วก็เอาปูนเคี้ยวหมากกับอันสบู่กานกแก้ว คนๆๆๆ ใส่กันจนมันเป็นเนื้อเดียวกันหั้นนะ เอาเข็มมาเจาะเจาะเจาะ แล้วให้เลือดออก แล้วก็เอาตัวที่เฮาผสมหั้นนะ มาทาใส่ แล้วมันสิเป็นเกล็ดออกว่าซั่น แล้วมันสิเป็นแบบว่ามันสิไปกัดทั้งฮากทั้งอันหยังของขี้แมงวันหั้นสิออก หนูก็เชื่อเด้ หนูก็บ่ฮู้ดอกว่าคนอื่นเฮ็ดน่ะมันออกบ่เนาะ เพราะตอนนั้นเฮายังน้อย หนูก็ไปเฮ็ด มาเฮือนหนูก็ไปขออันปูนเคี้ยวหมากเพิ่น แล้วก็สบู่กานกแก้วในห้องหั้นแหละ ในห้องน้ำนั่นแหละ หนูก็เด้อ อันหนูคือหนูคิดภาพเนาะตอนนั้น ไปลักเฮ็ดอยู่ห้องน้ำ เพราะว่าบ่กล้าเฮ็ดให้คนอยู่เฮือนเห็นเด้ ย้านถูกฮ้าย กะไปเอาเข็มหยิบเครื่องนี่แหละ เอาเข็มตัวแม่หยิบเครื่องเนี่ยมา กะสักใส่ 2 บาท กะว่าเลือดออกเสียบใส่ 2 บาท แล้วหนูก็เอาตัวนั้นมาคนๆๆ จนเป็นเนื้อเดียวกัน หนูก็มาแปะใส่ ก็คิดว่า เออ มันคือสิออกแล้วแหละนะ แล้วมันก็แสบ แสบ แสบแฮง บ่กล้าเอะ บ่กล้าอะ เพราะว่าลักเฮ็ด ย้านแม่ฮ้าย แล้วล่ะ ออกจากห้องน้ำบัดนี้ ก็บ่มีไผสังเกตเพราะว่าหนูลักเฮ็ดตอนกลางคืน เฮ็ดอยู่สองมื้อ ว่า ก็เซาเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นว่าเฮ็ดแต่มื้อสองมื้อก็พออิหยังซี้นะ หนูก็เฮ็ดแต่สองมื้อแล้วก็ถ้ามันเป็นเกล็ดเหี่ยออก ของหนูมันเป็นแบบคราบซื่อๆแบบว่าคล้ายๆคือแบบว่าเฮาเกาอิหยังแล้วมันเป็นแห้งๆออกมาหั้นนะหนูก็ลอกออกมา แล้วก็บ่ได้สังเกตก็คิดว่ามันออกหั้นแหละ ก็บ่ได้สังเกตน่ะก็แบบว่ามันก็เป็นขี้แมงวันจางๆซื่อๆหั้นนะ แล้วฮู้เมื่ออีกเทื่อหนึ่งคือว่ามันเป็นตอนบักใหญ่ขึ้นมาจั่งซี้แหละ หนูก็บ่เข้าใจ แล้วก็บ่ออกหั้นนะแล้วหนูก็บ่กล้าเฮ็ดเลยก็บ่กล้าแบบว่าเฮาใหญ่มาแล้วเฮารู้ความแล้วหั้นนะ ก็ย้านแบบว่าคันเฮ็ดแล้วมันสิเปื่อยสิหยังก็บ่กล้าแล้วก็เลยบ่คิดอยากฆ่าอยากหยังหั้นนะก็ธรรมดา ผู้ลางคนก็ว่า ไฟเสน่ห์เก็บไว้เด้อว่าซั่น ผู้ลางคนก็ว่า มันมีขนออกมาแนวนี้หั่นมันหมานเด้อว่าซั่น เอาก็ ได้ใจหนูละหนูก็บ่ฆ่า หนูก็ปะไว้ให้มันทั้งหมานทั้งเสน่ห์นี่แหละเนาะ แต่ขนาดว่ามีไฟเสน่ห์เด้นี่ ยังบ่มีไผลมแล้วเนี่ย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนี่ย เอาอีกละเว้าเรื่องนี้อีกละ แซ่บ เอาหน่อยน้อยๆกว่าหมู่ แล้วก็บ่คิดอยากฆ่าเลยหั้นนะก็ลึงกับการที่มีขี้แมงวันเลยหนูก็บางเทื่อก็ลืมว่ามีเพราะว่าแบบว่ามันอยู่นำเฮามาแต่โดนหั้นนะ แบบลงบางเทื่อก็ <laughs> เสียงเอฟเฟกต์ เห็นบ่เสียงเอฟเฟกต์เด้อเสียงรถ เด็กน้อยเพิ่นมาไล่งัว เพิ่นไล่งัวเข้าคอกเด้ เพราะว่า บ่อนหนูนั่งกับบ่อนทางหลังพู้นเห็นบ่เด็กน้อยไกลๆเพิ่นเตะบาน ตกแลงมาเพิ่นก็มาเตะบานแบบว่าเด็กน้อยแถวบ้านนะ บางคนก็ไล่งัว บางคนก็เตะบาน สองสี่หนูกินไปจักหน่วยแล้ววะ มีเจ็ด มันกินไปสามหน่วย บ่ ได้ยินเสียงงัวเสียงควายบ่ มันธรรมชาติมากเลย นี่เห็นบ่ ย้านบ่เชื่อ ฮ้องให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> สะออนงัวเพิ่นหลายหลาย หนูก็อยากมีโมเมนต์แบบตกแลงมาแล้วไปไล่งัวจั่งซี้นะ บ่มี เนี่ย อ่ะ อิ่มละ มื้อนี้ก็มีแต่ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ คือเก่านั่นแหละ มาเว้าสู่ฟังคือ <laughs> มันก็ส่ำนี้แหละจ้า หนูก็มาเว้าสู่ฟังคือเก่าเนาะ ยามแลงหนูก็มา เดี๋ยวฮอบหน้าเดี๋ยวหนูสิถ่ายให้เบิ่งเด้อว่ามีอีงัวมีอีหยังแหน่ ฮอบหน้าก่อน ดนๆ ก่อนสิเบิ่งบ่อนเพิ่นซิดบอกซิดเบ็ดอีหยังแหน่หั้นนะ มื้อนี้ก็มีแต่ส่ำนี้ มาเว้าสู่ฟัง ข้องใจอันใดอยากฮู้อันใดก็ถามมาคือเก่า เดี๋ยวหนูสิบอก หนูสิเว้าสู่ฟัง อันใดเว้าได้ก็ได้ มื้อนี้ก็มีแต่ส่ำนี้เด้อ มื้อหน้าสิเฮ็ดหยังไปไสก็ฝากติดตามไว้ หนูไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย